เข้าสู่ คลิปวิดีโอที่2นะครับ ตั้งชื่อว่า EP 02ก็แล้วกัน วันนี้นะครับก็จะ พาไปเที่ยว ที่ต่างๆนะครับในโลกใบนี้นะครับ เป้าหมายของวิดีโอชุดนี้นะครับอีกข้อหนึ่งก็คือช่วยให้เราเนี่ยลดความเป็นตัวตนนะครับผมก็ถ้าเทียบกับตัวเราแล้วกับโลกเนี่ยแล้วก็เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับมันอาจจะสบายใจบ้างไม่สบายใจบ้างแต่ว่าพอเรา ได้ดูโลกแบบนี้แล้วนะครับเราก็รู้สึกว่ารักโลกมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันนิดเดียวเองนะครับเราสามารถที่จะไปไหนมาไหนนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันมี ภัยธรรมชาติร้ายแรงหรือว่าภัยจาก คนด้วยกันเองนะครับมันก็จะไม่น่าอยู่นะครับแล้วเราก็แบบ รู้สึกเสียดายชีวิตนะครับ เราควรจะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับสังคมโดยรวม ให้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็ผมหวังว่าวิดีโอชุดนี้มันจะเป็นประโยชน์นะครับ ได้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับกับท่านที่ ยังไม่เคยไปนะบางทีที่ต่างๆที่ผมไปนะครับผมก็ ใช้ Google Earth นะครับเป็นตัวช่วยนะครับในการพาไปนะครับบางทีที่ผมไม่เคยไปนะครับก็ ใช้วิธีการทัวร์ไปก่อนนะครับเปิดเว็บขึ้นมาดูก่อนนะครับเปิดโปรแกรม Google Earth ขึ้นมาดู แล้วก็ไปจริงๆครับมันก็ช่วยให้เราลดการหลงทางนะครับแล้วก็ ช่วยให้การวางแผนการเดินทางเนี่ย มันไป ได้อย่างราบรื่นขึ้นครับผม วันนี้นะครับผมจะ ไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับผมก็ จะลองพามาดูตรง ประเทศอื่นบ้างนะครับผม ลองไปประเทศไหนดีนะครับ ญี่ปุ่นก็คนไปกันเยอะแล้วนะครับผมจะพาไปประเทศที่แบบ อยู่ในที่ที่คิดว่ามันไม่น่าจะมีคนอยู่ดีกว่านะครับผม พามายังทิศตะวันออกเลยนะครับของประเทศ ฟิลิปปินส์นี้นะครับหมู่เกาะมะนิลานะครับประเทศฟิลิปปินส์ตรงนี้จะเป็น ถ้าดูในรูป ลูกโลกเนี่ยเหมือนจะเป็นหัวแม่โป้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงหัวแม่โป้งนี้ดีกว่าว่ามีอะไร ก็เป็นเกาะเหมือนกันนะครับ วันนี้เราขอท่องเที่ยวมาที่เกาะนี้ดีกว่านะครับเกาะอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเกาะอะไรเหมือนกันนะครับเกาะมันชื่อว่า มีเรือเกียกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราดู ข้อมูลก่อนนะครับลงมาที่เกาะนี้ละเราดูข้อมูลก่อน คิดว่ามันคงจะสวยงามมากเลยนะครับถ้าเป็นรูปลักษณะเนี้ย โอ้โหสวยจริงๆนะครับต้นมะพร้าวก็แห้ง สรินได้ถ่ายรูปไว้นะครับนี่สริน คือกาดนะครับเขาได้ถ่ายรูปตัวนี้ไว้เดี๋ยวเราเข้าไปดูดินะครับโอ้โหหาดสวยมาก สวยจริงๆชายหาดสวยจริงๆเลย มีรอยเท้าคนเดินอยู่นะครับ หาดมันจะเป็นเหมือนกับมี เป็นทรายตะปุ่มตะป่ำเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้สิ หาดสวยจริงๆ Jetty on Desert Island North of Palua นะครับปาลู ปาเลา นี่ก็เจ๋งนะครับ เกาะอะไรนะครับ PALAU This island is the northernmost state of the Republic of เป็นสาธารณรัฐนะครับ Palua นะครับ AU อัวนะครับ Palua ประเทศ Palua นะครับสาธารณรัฐ Palua ก็ดู Palua นี่มัน ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมันมีเส้นสีเหลืองด้วยนะครับมีเส้นสีเหลืองด้วยก็แสดงว่า เราเดินลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปดูที่ประเทศ Palua นะครับ มีถนนอยู่ที่ Google ไปสำรวจก็มีอยู่ นี่เส้นสีเหลืองนะครับผมเส้นสีเหลืองนี้ ก็มีตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับแล้วก็แบ่งเป็น2เส้นทางที่เกาะใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บนะครับ จับมาตรงนี้ฟึบ เป็นถนนแบบไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูเฮ้ย ไม่ได้นะครับไม่ได้ลงบนถนนก็ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับลงบนถนนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราดูสภาพโดยรอบนะครับนี่เป็นอะไร เฮ้ยเป็นคลื่นน้ำหรือว่านกน้ำ น่าจะเป็นประกายคลื่นนะครับเป็นแนวคลื่นนะครับ สภาพโดยรวมของเกาะก็คล้ายๆเกาะสมุยในคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่า น่าจะสูงชันกว่านะครับเราดูความสูงของเกาะรอบๆก็เป็นเกาะที่สูงนะครับ ภูเขาสูงแล้วก็เป็นพื้นที่เล็กกว่านะครับเล็กเล็กเล็กมาก พื้นที่เล็กนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเขตอะไร Palua ปาเลานะครับเกาะปาเลา สถานที่ราชการนะครับตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นศูนย์ราชการของเกาะปาเลานะครับผม ตรงนี้เป็น อะไร ไอบอกพาร์คนะครับสวนสาธารณะไอบอก ตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยนะครับ Image by เป็นรูปที่เขาถ่ายไว้นะครับ Goro State นะครับ Welcome to iBox Park นะครับสวนสาธารณะ iBox ตรงนี้เป็นศูนย์ราชการตรงนี้เป็นอะไร เหมือนกับเป็นท่าเรือนะครับตรงนี้เป็นท่าเรือของเขา เป็น port นะครับ Terminal Port Palua Terminal Port นะครับเป็นท่าเรืออยู่ตรงนี้มีท่าเรืออยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะนะครับเป็นท่าเรือใหญ่เลยนะครับ ตอนออกหรือเปล่า เดี๋ยวผมสูญเสียทิศทางไปแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ อยู่ที่ตะวันออกแหละครับตรงนี้เป็นท่าเรือ แล้วก็ ความหนาแน่นนะครับก็ ชุมชนก็ค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็มี เป็นระเบียบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับด้านบน หลังคาก็มีโซลาร์เซลล์เป็น มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการผลิตไฟฟ้า แล้วก็มีสนามวิ่งสนามฟุตบอลนะครับมีสนามกีฬา มีสนาม นะครับมี เป็นบ้านเรือนอยู่คล้ายๆกับ ทั่วๆไปนะครับ ถนนก็ไม่ได้แบบ จัด เป็นระเบียบอะไรมากนะมีโรงโม่ด้วยนะครับมีโรงโม่หินนะครับมี โรงแต่งแร่นะครับโรงโม่หินนี่เป็นสายพานลำเลียงแน่นอนนะครับตรงนี้มีสะพานนะครับข้ามไป ตรงนี้ก็น่าจะเป็นท่าเรืออีกเหมือนกันนะครับ ถนนไปเริ่มมีถนนแบบชนบทแล้วนะครับเข้าไปในที่ป่าลึก ขึ้นไปทางเหนือเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นอะไร เป็นหาดนะครับเป็นเบย์ก็คือเป็นแนวชายหาด ตรงนี้คืออะไรก็ไปดูหน่อยนะครับ เลมอนไฮนะครับ ลงมาได้ไหมนะครับเดินเที่ยวได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผม เดินเที่ยวไม่ได้ แต่รู้ว่าแนวทางมันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเดินลงมาเห็นภาพได้แบบเดียวแบบ ไม่มีในฐานข้อมูลนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นเกาะ อีกเกาะหนึ่งนะครับที่อยู่ ตรง ปลายนิ้วโป้งนะครับปลายนิ้วโป้งของ ตรงนี้น่าจะเป็น เขตทะเลฟิลิปปินส์นะครับผม ตรงนี้ตรงปลายนิ้วโป้งมีเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับ เกาะปาเลา เกาะปาเลา มี เป็นร่องน้ำตื้นนะครับเป็นน้ำตื้นๆมีเกาะเล็กๆอยู่เพียบเลยนะครับนี่ ก็ สวยทีเดียวนะครับเกาะต่างๆเนี่ย สวยชายหาดอะไรสวยนะครับผม เป็นเกาะเล็กๆนะครับน้ำทะเลสะอาด น่าจะสะอาดใสนะครับเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งตะวันออก ตรงนี้น่าจะเป็นร่องน้ำลึกแล้วนะครับตรงนี้สีดำๆนี้นะครับ Paluaเทรนช์นะครับ แทงเกอร์ คลาสดิสทรอยเออร์ นี่เป็นเรือนะครับผมเป็นเรือ พิฆาตนะครับ นี่เป็น สถานที่ต่างๆนะครับที่ มีประวัตินะครับเป็นประวัติของสถานที่ต่างๆว่ามีเคยมีอะไรมามีเรือมีอะไรนะครับ Minesweeper มันเป็นกับระเบิดนะครับผม โอ้โห น่าสนใจมากนะครับก็ตรงนี้มีถ้าเราจะมาเที่ยวนะครับเราจะมาได้ไง อันนี้เป็นเรือนะครับผมเป็นเรือนี่เป็นแนวคลื่นที่เรือวิ่ง โอ้โห น่าไปมากนะครับผมเห็นแล้วอยากไปเลยแต่ว่าไม่รู้ไปยังไงนะครับผมอ๋อมีสนามบินนะครับมีสนามบินอยู่ ก็มีสนามบินก็ไปได้นะครับ ตรงนี้เป็น สนามบิน บาเบล อะไร มีสนามบินอยู่บนเกาะ Palua ครับผม เราลอง นำชื่อเกาะ Palua ไปค้นหาได้นะครับแล้วก็ ลองแบบ ถ้ามีโอกาสใครได้ไปก็แบบอยากจะ ให้มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับหรือว่าเล่าเป็นผ่าน YouTube นี่ก็ได้นะครับ จะได้ประโยชน์กันได้เหมือนกับเสมือนหนึ่งว่าเราได้ไปเที่ยวมานะครับ นี่เป็นอนุสาวรีย์นะครับผม อนุสาวรีย์อะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนี้เป็น เหมือนกับเป็น ในหนังเรื่อง วอเตอร์อะไรนะครับ Water World หรือว่าไอ้เรื่องอะไรที่เพิ่งออกจากโรงมาเมื่อปีที่แล้วครับเรื่อง ที่เป็นนางเงือกนี่เป็นอะไร มีที่เยอะนะครับที่เรายังไม่ได้ไปที่เรายังไม่รู้นะครับเราอยู่แต่ในประเทศเราเรารบกันแต่เสื้อแดงเสื้อเหลือง นี่ เราดูที่ตรงนี้เป็นอะไรเป็น มารีนา เป็นท่าเรือนะครับผม น่าจะเป็นน้ำจืดนะเป็นป่าชายเลนตรงนี้ มะพร้าวต้นเตี้ยจังเลยนะครับ น่าจะเป็นพวกโรงงานนะครับเป็นโกดังอะไรสักอย่างนะครับเก็บของ โอ้โหนี่อุตส่าห์ขึ้นมาบนยอดดอยเลยอะไร เหมือนกับเป็น จอมปลวก นี่เป็นอะไร ถนน ตรงนี้มันอยู่บนที่สูงนะครับถนนรถขึ้นมาได้เหมือนกันแล้วก็เห็นวิวรอบๆนะครับ น่าจะมีลมพัดค่อนข้างแรงนะครับดูจากสภาพต้นไม้ โอเค เกาะ Palua นะครับเกาะปาเลา นะครับเกาะปาเลา ลองค้นหาดูว่า ปาเลา Palua island นะครับนี่เกาะปาเลา search นะครับปลื้ดมาแล้ว Palua island ปับมีคนไปเที่ยวมาเยอะเลยเหมือนกันนะครับนี่ โอ้โห มีความสุขจริงๆเลยนะครับหน้าสีหน้ายิ้มแย้มเดินทางท่องเที่ยวนะครับผม โอเควันนี้เกาะปาเลาอยู่ที่หัวแม่โป้งของ คล้ายๆนิ้วหัวแม่โป้งเลยนะครับ ตรงด้านฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับเราไปที่เกาะปาเลากันมาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ